อืมดอกนี่ก็งามครับ ดอกกระเจียวมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลยครับนะ หืมดอกนี่แห้งงามคักครับเนี่ยโอ้ยกำลังพอดีกินเลย โอ้ยสุดยอดแล้วครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาขึ้นเลาะโคกครับมื้อนี้ว่าสิพามาเบิ่งดอกกระเจียวครับ หลังจากที่เฮาเก็บไปแต่ชุดก่อนๆพุ่นก็พอได้เล็มอยู่นะครับเนาะก็พอได้ต้มพอได้ลวกจิ้มพริกจิ้มแจ่วเฮาอยู่ครับ จังไดมื้อนี้ก็ขึ้นมาลุ้นน้ำกันครับพุ่นละเฮาก็ได้ขึ้นไปทางเทิงพุ่นละเนาะครับเนาะ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ พุ่นละครับเขาก็ย่างขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นละครับ อืมพอละครับดอกแรกแหกหมานของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ อืมสวยงามครับ งามอยู่ครับ อืมดอกงามๆอยู่ครับ อืมดอกนี่แห้งงามคักครับเนี่ยโอ้ยกำลังพอดีกินเลย ย่างสวยงามเลยครับ ไฟใหม่ ตัวก็เห็นง่ายไฟใหม่ ครับ ดอกกระเจียวมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลยครับนะ สวย อืมนี่อีกดอกหนึ่งครับ ที่ดึงเอาเนี่ยบ่มันอย่างเลยครับอันถ้าเอาเสียมสับย่านมันถือหัวมันเนาะครับเนาะเขาก็ดึงเอาครับนี่แหละ อืม ดอกนี่ก็งามอยู่ครับ <laughs> หอยฝนตกมาใส่ อืมงามครับ ดอกนี่ก็งามครับ อืม อืมดอกนี่ไหมครับ <laughs> ดอกยังเสียครับต้ม กับน้ำพริกนี่โหสุดยอดเลยครับหวานจ้วยๆเลยเนี่ย หอมครับ เออมีพี่น้องเขาถามเขามาครับว่ามันเป็นรสชาติจังใดมันมันก็บอกบ่ถึงเนาะอันดอกกระเจียวเนี่ย <laughs> คันผักหวานก็สิบอกว่ามันรสหวานได้อยู่ อือ <laughs> งามอยู่ครับ ดอกกระเจียวมันก็เป็นพืช ตระกูลพวกกระชายล่ะครับมันก็มีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็ ความแซ่บเฉพาะตัวแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ ดอกงามอยู่ เก็บไปคลิปที่แล้วพี่น้องเขาว่าเอาไปเฮ็ดหยังกิน ไอ้ดอกกระเจียวเนี่ยมันก็เป็น ผักชนิดนึงแหละครับเขาก็กินเป็นผักเคียงเนาะกินกับปนกับเจียวกับพริก ไปสั่นละครับ แล้วก็มีพี่น้องถามว่าให้เอาเสียมมาขุดเอาแต่ผมว่าถ้าเสียมผมย่านมันถือหัวมันนะครับย่านหัวมันนั่นสิบ่เกิดอีกเนาะ มันสินานเกิดนะอันนี้ถ้าเขาถอนสินี่เดี๋ยวบ่กี่มือครับเขาก็แตก ขึ้นมาใหม่ก็เกิดใหม่คือเก่าครับ ถอนเอาสิ เพราะถอนได้อยู่ครับดินมันถือฝนแล้ว อืมสูงคือแล้วครับบัดนี้ เขาพอถอนได้อยู่นะครับ ครับเขาดึงเอากับพอได้อยู่ครับมีบางท่านหรือบ่เอาเสียมมาขุดเอา เขากะ ดินมันถือฝนแล้วครับมันดึงง่ายอยู่พอดึงได้อยู่ สวย นะครับปลาที่เขาหาดอกกระเจียวก็เป็นปลาแบบนี้แหละครับเบื้องผลงานมื้อนี้ เริ่มสิหมานแล้วเด้ <laughs> รุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆแหละครับ หึนี่ เห็นแล้วครับดอกนึง หืม ครับเบิ่งดอกนี่งามๆอยู่ครับ เขาก็ดึงเอาสิล่ะเนาะครับเนาะบ่อยากเอามีดสับเอาถ้าเอามีดสับเนี่ยหรือว่าเอาเสียมสับเนี่ย ย่านมันไอ้ไปถือหัวมันแล้วมันสิบ่ออก ออกยาก ครับสวย อืมดอกนี่ก็งามครับ มีพี่น้องเขาถามเขามาว่า บ้านลูกจ้างมีดอกกระเจียวขาวบ่ท่าน ก็มีคือกันนะครับดอกกระเจียวขาวแต่ว่าทั้งนี้บ่นิยมกินเนาะครับเนาะเพิ่นนิยมกินแต่ดอกกระเจียวอันนี้ครับ ครับดอกกระเจียวก็สิออกน้ำเดินสิล่ะ <laughs> หกๆสิล่ะครับหมุนหาเอาเนาะ ครับเห็นละดอกนึง ครับ เอาวะล่ะนี่ทรงแก่แท้ ว่าเอาดอกครับมันทรงแก่ๆแน่แล้ว โอ้อย่าเป็นมือลม จ้ะดอกหนึ่ง ได้บ่เนี่ย ได้อยู่ครับ งามครับ นะครับดอกหนึ่งงามๆอยู่ อืม อืม สูงคือแล้วครับ อืมดอกนี้มันดอกน้อยนะครับแต่ว่างามอยู่นี่ คำเดียวโมมกับ อืม ครับบรรยากาศ เนี่ยครับถ้าถ้าเป็นดอกประมาณนี้เขาก็สิไปแกะออกครับนะ นะ นะครับเขาที่แกะออกช่วงนี้มันเนี่ยเราเขาก็สิไปลวกก็แซ่บคือเก่าครับเนี่ยกินได้ อีก โอ้นี่อีกสามดอกงามๆเลยครับเนี่ย อืม โอ้ยสุดยอดแล้วครับ หาไปเรื่อย นะครับดอกหนึ่งโอ้ดอกนี้แห้งงาม นี่อีกสองดอก อืมอีก ดอกนี้ได้บ่เนี่ย อืม มันเกียร์แน่หรอครับ เอาดอกนี้เนาะ อืมดอก แมนมืดเหรอครับ เป็นดงเลย แกเนี่ยบ่เอาครับ เขาต้องเบิ่งตรงเกสรมันนะครับ เขาสิเบิ่งตรงเกสรมันนะครับถ้ามันบ่ดำบ่หยังก็กินได้ครับ อืม หมู่เดียวเลยนะ อืมได้หลายแล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว เอาดอกไต้พี่เนาะครับเนาะ ดอกงามๆเลยครับเบิ่งหู ตาสะออนครับเนี่ย อืมเดี๋ยว ตอนนั้นแจ้เหรอครับว่าเอาดอก พ่อเป็นดงเลย <laughs> นะครับ ดอกนี้ได้อยู่ กำลังลวกแสบเลยครับดอกซ้ำนี่ ดอกซ้ำเนี่ยครับกำลังงามเลย นี่อีกสองดอก ดอกนี้บ่เอาครับเอาดอกเดียวนี่ละ ดอกนี้แก่แน่หรอครับ นี่ดอกนี้กำลังงามเลย นี่ ดอกหนึ่ง มาเบิ่งผลงานการเก็บดอกกระเจียวของเขาสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะเบิ่งเลยครับดอกกระเจียวครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ดอกกระเจียวได้แต่ดอกงามๆเลยครับเนี่ย ว้า สุดยอดเลยครับ ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบด้วยครับหลายอยู่ครับสำหรับดอกกระเจียวเนาะอันนี้เป็นดอกกระเจียวแดงนะครับเนี่ยสำหรับบ้านลูกจ้างเพิ่นก็กินดอกกระเจียวแดงเนาะก็มีพี่น้องเขาสอบถามเข้ามาหลายอยู่ดอกครับว่าดอกกระเจียวขาวมีบ่ดอกกระเจียวขาวก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ้านลูกจ้างบ่ค่อยนิยมกินเนาะเพิ่นนิยมกินดอกดอกกระเจียวแดงครับ สำหรับรสชาติของดอกกระเจียวแดงเนี่ยมันเป็นจังไดผมก็บอกบ่ถือคือกันล่ะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาคือว่ามันก็คล้ายๆพวกกระชายนะครับกระชายเขาก็จะมีกลิ่นมีรสแบบของเขาเนาะอันนี้ดอกกระเจียวคือกันครับก็กินคล้ายๆพวกกระชายแหละครับแต่ว่าผมก็อธิบายบ่ถือว่ามันเป็นกลิ่นแบบใดก็ให้พี่น้องไปลองกินเบิ่งนะครับสำหรับท่านที่บ่เคยกินก็ไปหามากินเบิ่งก็สิได้ฮู้รสชาติครับว่ามันแซ่บอีหลีนะครับเนี่ย ลวกกินกับป่นกับแจ่วกับพริกเนี่ยโอ้สุดยอดครับเอาละครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็มีข้อมูลมาฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ